ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปช่องโชคชะตาพยากรณ์นะคะ ในวันนี้มาดูกันค่ะว่าชีวิตคุณต่อจากนี้ หัวข้อในวันนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมอาจตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชม รับชมด้วย เพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆ ใบที่หนึ่ง The Empress ใบที่สอง Nine of Wands ใบที่สาม Five of Swords ใบที่สี่ Four of Cups ใบที่ห้า Six of Wands มาดูกันค่ะว่า ตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้เป็นใครกันบ้างนะคะThe Empress The Empress ไพ่จักรพรรดินี คือไพ่มีความเป็นแม่ เป็นผู้หญิงที่มีความเป็นแม่นะคะ เป็นไพ่ อยู่ใน หมวดในหมู่ของ Major Arcana นะคะ จักรพรรดินีเป็นคนที่มีความเป็นแม่นะคะ เป็นคนที่ดูแลทุกคนเป็นอย่างดี เป็นผู้ให้ นะคะ เป็นคนชอบให้ชอบทำบุญชอบเอื้อเฟื้อมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มอบความรักมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีอำนาจ ต่อไปไพ่ใบที่ สอง เป็นไพ่ Nine of Wands ไพ่เก้าไม้ ไพ่ไม้เป็นตัวแทนของคนธาตุไฟนะคะ เมษคนที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะ เก้าไม้ก็ บ่งบอกถึง เป็นคน ที่ เหนื่อย เหนื่อยมามาก เป็นคนที่ ประสบพบเจอความเจ็บปวดมาเยอะ แต่ก็ไม่เคยท้อ ประสบการณ์ที่พบเจอกับ พบเจอกับสิ่งที่เจ็บปวด มันทำให้สั่งสมประสบการณ์เยอะขึ้น และเมื่อประสบปัญหาครั้งต่อมาก็นำประสบการณ์นั้นมาแก้ปัญหาได้ประมาณนี้นะคะ และไพ่ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบ Seven of Swords Five of Swords ไพ่ห้าดาบในที่นี้ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้เจ็บปวด ทำให้เกิดความ คือสิ่งไม่ดีแล้วกันนะคะ เอาสรุปว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ตอนนี้มันถูกถอดถอน หรือเพื่อนๆสามารถตัดจบกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และ Four of Cups ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆกำลังเกิดให้เคลียร์สภาวะ ความเบื่อหน่าย ความท้อแท้ ความสิ้นหวัง ความคาดหวัง ให้เคลียร์ออกไปให้หมด เพื่อที่จะได้แก้ปัญหา แก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อพบเจอกับชัยชนะ สิ่งที่ทำมาค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆทำปฏิบัติมาทำมานั้น ตอนนี้มันมีความคืบหน้าเกิดขึ้น มันได้รับชัยชนะแล้วนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็มีคนธาตุไฟเนาะ ไพ่ดาบ ไพ่ดาบก็จะเป็นตัวแทนของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ไพ่ถ้วยด้วย ไพ่ถ้วยก็เป็นคนธาตุน้ำ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ไม่มีคนธาตุดินเนาะ ค่ะ อันนี้คือตัวตนเนาะ ต่อไปมาดูกันค่ะว่า ชีวิตของคุณต่อจากนี้จะพบเจออะไรยังไง มาดูกัน ขอเปิดไพ่ 10 ใบนะคะ มาแล้วไพ่เหรียญ Six of Pentacles, Eight of Wands, Queen of Cups, The Emperor ก็มา Nine of Cups, Nine of Pentacles, Two of Swords, The Star, Page of Pentacles, The Chariot. ไพ่หกเหรียญนะคะ Six of Pentacles ตอนนี้เพื่อนๆเป็นคนใจบุญนะคะ เป็นคนชอบทำบุญ ชอบแบ่งปัน ทำบุญโดยไม่หวังตอบแทน ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ อันนี้ <coughs> แล้วก็ Eight of Wands กำลังจะมีการเดินทาง หรือมีการขับเคลื่อนไปหากัน Queen of Cups เป็นผู้หญิงที่ไพ่เหรียญลืมไปนะคะ ไพ่เหรียญเป็นไพ่ตัวแทนของคนธาตุดินพฤษภมังกรพฤษภกัน <coughs> แล้วก็ไพ่ไม้ ไพ่แปดไม้ หมายถึงเป็นคนธาตุไฟนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู <coughs> กำลังจะเกิดกำลังมีการเดินทางนะคะ มีการขับเคลื่อนไปหากันไปหากลุ่มหาทีม Queen of Cups ไพ่ราชินีถ้วย เป็นผู้หญิงที่ <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีเซนส์สามารถรู้ถึงสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตสำนึก ผู้หญิงที่กำลังเพ่งมองถ้วยอะค่ะ เป็นคนมีเซนส์รู้จิตใจของคน อ่านใจคนได้ประมาณนี้ค่ะ The Emperor The Emperor เป็นตัวแทนของคนราศีเมษนะคะมีความมั่นคง มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้มีอำนาจ เป็นผู้มีบารมี แล้วก็เก้าถ้วย Nine of Cups ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความพอใจนะคะ ความหวังที่จะได้รับการเติมเต็มเพราะมีแค่เก้าถ้วย มันยังไม่ครบ10ถ้วยเนาะ ต้องรับการเติมเต็ม แต่เขาก็ยังมีความพอใจ ส่วนไพ่ใบนี้ <coughs> 10เหรียญ10เหรียญ เป็นไพ่เหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงเรื่องเงิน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 ทองทองนะคะ เกี่ยวกับเงินโดยตรงเลยนะ ถ้าไพ่10เหรียญขึ้นมาก็แสดงว่ามีความสมบูรณ์ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง เพียงพอและถูกเติมเต็มไปแล้วนะคะ10เหรียญแล้วครบแล้วเต็มแล้ว ส่วนไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบ ไพ่ดาบเป็นตัวแทนของคนธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม <coughs> มีครบเลยนะ มีครบทั้งสี่ธาตุดินน้ำลมไฟ เพราะว่าไพ่เหรียญไพ่เหรียญก็เป็นตัวแทนของคนธาตุดินเนาะ ไพ่ถ้วยก็มีธาตุน้ำ ธาตุไฟ ดาบ ลม ไพ่สองดาบ สองดาบ เป็นไพ่ตัวเลือกค่ะ จะสังเกตว่ามันมีสองดาบเนาะ มีสองข้าง เป็นไพ่ทางเลือก ตอนนี้ก็ยังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ The Star เป็นการ เคลียร์ปม เคลียร์สิ่งที่มันปิดกั้น สิ่งที่ทำให้เกิดความท้อแท้ความกังวล ตอนนี้คุณเคลียร์ได้นะคะ เคลียร์ได้แล้ว Page of Pentacles เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ กำลังจะได้รับโอกาส กำลังจะได้รับโอกาสทางด้านทรัพย์สินสิ่งของ ได้ทรัพย์สินสิ่งของ ซึ่งมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีและมั่นคง ส่วน The Chariot The Chariot อยู่ในกลุ่มของไพ่ Major Arcana นะคะ The Star ก็ใช่ The Emperor ก็ใช่ เป็นตัวแทนของคนที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ Chariot Chariot เป็นไพ่แห่ง การเคลื่อนที่ ไพ่ที่แสดงถึง พร้อมเดินทาง พร้อมออกรบ พร้อมลุยไปข้างหน้า ด้วยความสามารถที่มีทั้งหมด เป็นไพ่แห่งการเดินทางนะคะ ทีนี้หัวข้อ คลิปในวันนี้ คือชีวิตคุณต่อจากนี้จะพบเจออะไร นะคะ หลังจาก ดูคลิปนี้แล้วชีวิตของคุณ ต่อจากนี้ จะเป็นอย่างไร ก็ พบเจอกับ เงิน อันดับแรกคือเงิน การเดินทางอันดับสอง มีทั้ง เก้าถ้วย มีทั้ง10เหรียญ นะคะ แล้วก็มีการเดินทาง อันนี้ก็การเดินทาง อันนี้ก็เป็นไพ่การเดินทางนะคะ ถ้าอีกความหมายหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันทันด่วนกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว ในหัวข้อในวันนี้ก็ชีวิตคุณต่อจากนี้จะพบเจออะไรก็ พบเจอกับ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง และ การเดินทาง อันนี้คือ การเดินทางการออกเดินทางนะคะ สิ่งที่เพื่อนจะเจอ อีกความหมายหนึ่ง ความหมายหนึ่ง จะเป็นความหมายที่แบบว่าจะบอกคือ The Emperor ค่ะ The Emperor ถ้าคนที่ทำธุรกิจนะคะ ก็จะทำธุรกิจก็จะไปในทิศทางที่ดี เป็นเจ้าของธุรกิจได้เลย แต่ว่าที่หัวข้อใหญ่ก็มีสองเรื่องคือเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่เพื่อนๆที่เขามารับชมคลิปในวันนี้จะได้พบได้เจอก็คือเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง และการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะ นี่คือสองเรื่องหลักๆ ที่ชีวิตของคุณต่อจากนี้จะได้พบเจอ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ